สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับ โอ้ น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค สุ่มโต๊ะนะครับผม สุ่มโต๊ะ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ คุณปั๊บ กูเขียนอะไรเนี่ย คุณปันคือใครเนี่ย นี่คุณปั๊บ คุณปั๊บ คุณปั๊บ โต๊ะหนึ่ง คุณปั๊บก่อน คุณปั๊บ แล้วก็พี่หนิง แอน แอน เบส พี่เบส พี่เบส พี่โอ๊ต โอ้ อันนี้น่าจะโต๊ะเดียวกันไม่ได้นะ เพราะว่าน่าจะใช้ ID เดียวกัน พี่เอียว เพราะว่าเมื่อกี้เปลี่ยนเพราะว่าพี่โอ๊ตกับพี่ทัศน์น่าจะใช้ ID เดียวกันนะครับ เฉยๆ ไม่มีอะไร ID TTS พี่อิน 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 พี่ต้น พี่ต้น พี่ทัช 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 แล้วก็พิง พิง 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 ใกล้ครบแล้ว คุณฟอร์ด เดโม ไม่ได้เล่น คุณฟอร์ด อีกคนหนึ่ง พี่อาร์ม โอเค แล้ว พี่อาร์ม อีกโต๊ะหนึ่งเป็นรวบเลยนะครับ เป็นพี่เบน ปอ พี่บอย ปอ พี่บอย พี่เบน พี่เบน แล้วก็พี่นัท โอเค คร่าวๆประมาณ